สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะ สำหรับในไลฟ์นี้นะคะ แม่นุชพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินตลาดนัดกันนะคะ ตลาดนัดในเมือง Mestre นะคะ เวเนเซียนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์เนาะก็จะมีตลาดนัดนะคะ มีของขายอะไรต่างๆมากมายเลยนะคะ วันนี้แม่นุชก็เลยแบบว่า มาเดินเล่นมาเดินดูซะหน่อยนะ ก็เลยทำไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยเนาะว่าที่นะคะ อิตาลีนะคะ ตอนนี้เขาขายอะไรกันบ้างเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านต้นไม้นะคะ นี่ดอกไม้สวยงาม ส่วนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ผู้คนกำลังคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเนาะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาไปดูทางนี้นิดนึงนะคะ เป็นตลาดดอกไม้นะ มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลย เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะ แม่นุชใส่หน้ากากเนาะ นี่นะคะ ดอกไม้ สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะมารื้อค้นบ้าง <laughs> เสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้ากระบะเนาะ ก็สนุกดีค่ะ มาคุยๆหาๆ ร้านนี้ก็คึกคืนเลยนะ ก็ มีสินค้าสปอร์ตนะ ออกแนวสปอร์ต แล้วก็แนวหน้าหนาวนะ แจ็คเก็ต นี่เจออก อันนี้เป็นสินค้าแบรนด์นะเพื่อนๆ ราคาก็ไม่แพงมากนะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นพวกกางเกงนะคะ ตัวละ10 ยูโรนะคะ ก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะเพื่อนๆ ดูเป็นกระบะนะ เป็นของที่ เป็นแบบ คุยได้ตาได้ตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรประมาณเนี้ย ก็จะมีหลากหลายเลยนะ ราคาประมาณ 8 ยูโร 6 ยูโร 3 ยูโร 5 ยูโรนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายนะ ตรงนี้ก็จะเป็น พวกรองเท้าในบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็น underwear ว่าก็ว่ากันไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ รองเท้านะ รองเท้าในห้างนั่นแหละ เขาก็แบบว่า เอามาขายเป็นราคาถูกๆนะ 10-20 ยูโร นะคะ เสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อแบบว่าเป็นเสื้อโค้ทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะ มันคละคละกันไปนะ ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์จะมาดูพวกเป็นกางเกงยีนส์อะไรพวกเนี้ย มันก็จะแบบว่าคุ้มกับราคา ประมาณนี้ก็จะแบบว่า 10 ยูโรนะ เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างนะ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปทางเดิมนะคะ ที่นี่นะคะ ก็ผู้คนเรียกได้ว่า หลากหลายเชื้อชาตินะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันก็ มีทุกเชื้อชาติอะนะ ทั้ง แขกอาหรับจีนอินเดีย บังกลาเทศอะไรต่างๆนานานะ ก็เยอะแยะไปหมดนะ บางทีเราก็งงว่าแบบเฮ้ย เราแบบว่า อยู่อิตาลีหรือว่าอยู่ อินเดียอยู่บังกลาเทศอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกทางหนึ่งกันบ้าง นี่ก็จะเป็นตลาดเป็นผลผักผลไม้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้มันก็จะมีแบบว่าฟักทองนะฟักทองนะอังหน้าองุ่น นะคะ แล้วก็เห็ด นี่เดี๋ยวมนุษย์จะพามาดูเห็ด เห็ดก็ โลละประมาณ 25 นะคะ โพชินี่นะคะ แล้วก็อื่นๆ ราคาก็ ลดหลั่นกันไปนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ทางนี้กันบ้างนะ ว่ามีอะไร กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะแม่นุชใช้มือถือนะ ก็จะแบบว่ากระดุกกระดิกกระดุกกระดิกหน่อย จริงๆจะใช้เป็นแบบอัดคลิปอะแต่ว่า อัดคลิปก็เลยแบบว่ามันก็ต้องกลับมาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยแม่นุชก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ่ายวิดีโอเลยแล้วกันถ่ายไลฟ์เลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ มีใครเข้ามาบ้างก็คอมเมนต์ให้แม่นุชนิดนึงเนาะ วันนี้แม่นุชพามาเดินตลาดนะมาตลาดนัดที่ประเทศอิตาลีนะคะว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะ วันนี้แม่นุชตั้งใจจะมาดูเสื้อผ้านะคะพวก กางเกงยีนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก่อนที่แม่นุชจะมาดูของนะแม่นุชก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูก่อนว่าเขามีอะไรขายนะเผื่อว่า จะได้รู้เนาะว่ามันแตกต่างจากบ้านเราต่างจากประเทศอื่นๆขนาดไหนนะนี่ก็จะเป็นรองเท้านะเพื่อนๆคู่ละประมาณ10-15 ยูโรนะเพื่อนๆก็ คูณ38 39ประมาณนั้นนะเรทแลกเปลี่ยนเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้นะ สวัสดีค่ะคุณมน คุณมนเข้ามาทักทายขอบคุณมากๆเลยนะที่แวะมาทักทายกัน
No, mami, meglio no, meglio.
ต้นไม้เยอะแยะมากแม่นุชเห็นต้นไม้ไม่ได้เลยนะ ชอบมากๆอันนี้ชิคามินี่นะคะชิคามินี่ต้นละ2.50 ยูโรนะ คนอิตาลีเขาชอบเอามาใส่ หน้าประตู เขาเรียกว่าอะไรนะใส่ระเบียงบ้านนะตกแต่งระเบียงบ้านให้สวยๆก็จะใช้ต้นนี้นะชิคามินี่ ชิคามินี่เนี่ยก็เป็นต้นไม้ป่านะเพื่อนๆเวลาเราไปเดินป่าเนี่ยเราจะเจอชิคามินี่ขึ้นตามป่านะดอกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น สวัสดีค่ะ นะสวัสดีจ้าสบายดีจ้าทางนี้พอดีว่ามาเดินตลาดก็เลยมาถ่ายไลฟ์ให้ดู <laughs> ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับกล้องนิดนึงนะ สวัสดีจ้า <laughs> วันนี้พามาเดินตลาดนะนี่ ตลาดสดนะคะเป็นตลาดนัดตลาดนัดเหมือนบ้านเราเลยแหละแล้วก็จะมีพวกของในห้างนะเพื่อนๆ ของในห้างที่เป็นแบรนด์แบบว่าดีๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ารองเท้าแบรนด์ดีๆนะเนี่ย เอามาขายแบบว่าราคาถูกๆก็คือเป็นสินค้าที่ out of stock เขาเรียกว่าอะไร out of season อะไรประมาณเนี้ยแบบว่า หมด season เขาก็จะโละของทิ้งแล้วก็เอามาขายให้กับคนที่เป็นแบบ ขายตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแล้วราคามันก็จะถูกมากๆเลยนะแม่นุชก็เลยแบบว่าชอบมาเดินแบบว่าหาของดี <laughs> ราคาถูกนะประมาณนั้น ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ก็เป็นจูบอตโต้เป็นเสื้อโค้ทเสื้ออะไรนะตัวละ25 ยูโรนะ ก็เรียกได้ว่าราคาแบบ ราคาไม่แพงมากนะถ้าเกิดอยู่ในห้างก็เป็นร้อยอ่ะเพื่อนๆตรงนี้เขารุมอะไรกันอยู่เนี่ย เป็นของกระจุกกระจิกนะคะ ของกระจุกกระจิกมากมายนะคะ ก็คละคละกันไปราคา1ยูโรนะคะ37 38 บาทนะคะ มีที่นั่งฉี่เด็กน้อย ตุ๊กตาเด็กน้อยนะคะ ตุ๊กตาเป็นพวกสติกเกอร์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้า นี่นะคะ มีแต่แบบว่าของแบรนด์ของดีๆนะคะ เราก็ต้องมาแบบมาคุยนิดนึงนะ อันนี้ก็ตัวละ1ยูโรนะเพื่อนๆ37 38 บาท ถูกมากอ่ะ แม่นุชก็เลยแบบว่าชอบ
Un pensiero, tanto per...
ตลาดใหญ่จ้ะคุณมน ตลาดใหญ่มากๆ เดินแบบว่า สนุกสนุกเลยค่ะ เดี๋ยวมนุษย์จะมาแอบดูนี่เล็งเอาไว้แล้วกางเกงยีนวัยรุ่น <laughs> ตัวละ10ยูโรของซาร่านะคะ
Mi raccontavo mia amica che fatalità,
นี่ก็เป็น เสื้อกันหนาวของผู้ชายนะ เสื้อผ้าดีๆทั้งนั้นเลยแหละเพื่อนๆ ตัวละ6ยูโรแบบว่า เสื้อผ้าเนื้อดีอ่ะ นะคะ ประมาณนี้ ดีงามดีงาม เดี๋ยวมนุษย์จะมาดูเหมือนสินค้าเขาเพิ่งแบบได้มาใหม่อ่ะ ประมาณนี้นะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย นี่ก็จะเป็นแบบว่า4ยูโรนะเพื่อนๆ4ยูโร ก็จะเป็นแบบว่าเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรที่แบบว่า เป็นแบรนด์ดีๆนะ นี่ประมาณนี้ สวยงาม อันนี้โอเคเลยแหละ4ยูโรใช้ได้ เดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวมาคุยกัน <laughs> ขอทักทายเพื่อนๆทุกคนนะ พอดีว่าแม่นุชแบบว่ามาตลาดจ้าแม่นุชจะถ่ายไลฟ์ให้ดู นะคะ นี่นะคะ1ยูโร 1ยูโรบางทีก็เป็นมือสองก็มีนะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยเป็น centro นะ ที่เมือง Mestre นะ Mestre นี่ก็เป็นเมืองที่เป็น mainland นะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาที่เวนิสเนี่ย ก็จะต้องผ่านเมือง Mestre ก่อนนะ ก่อนที่จะข้ามไปที่เกาะเวนิสนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูเช้าๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้าของคนที่นี่เขาก็จะดื่มกาแฟกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะดื่มกาแฟมานั่ง chit chat กันนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟในเมือง ก็จะประมาณนี้นะคะ ชีวิต เรียบง่ายนะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวมนุษย์จะพาไปเดินทางเปียซ่านิดนึง นี่ กล้องสั่นมากไหมคะ เดี๋ยวอนาคตแม่นุช <laughs> จะซื้อกล้องที่มันไม่สั่นมากขนาดนี้นะ นี่แม่นุชใช้มือถือถ่ายอ่ะ มันก็เลยแบบว่า ภาพมันก็ไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารจีนนะ จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวโป่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรประมาณนี้นะ อยู่ตรงนี้ อันนี้ยังไม่เปิดนะ โอเค เดี๋ยวเราไป เดิน ไปที่เปียซ่ากันสักหน่อยเดี๋ยวนะ อยากไปเดินบ้างจังคุณมนเดี๋ยวนะ เสื้อผ้าที่นี่ส่วนมากคนจีนมาขาย ก็โออยู่นะ เสียงระฆังดังละ <laughs> ได้เวลาเข้าโบสถ์ใช่ใช่ใช่ได้เวลาเข้าโบสถ์คือโบสถ์จะอยู่ทุกมุมของเมืองเลยจ้ะเนาะนัด คือไปทางไหนก็เจอตรงบ้านเรา ถ้าเกิดว่าออกมาจากบ้านก็จะเจอก็ได้ยินเสียงระฆังนะคะ นี่ก็จะเป็นร้าน เตเซนิสนะคะ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ underwear แล้วก็พวกเสื้อผ้าวัยรุ่นนะคะ ร้านนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องประดับนะคะ วันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำหอมนะคะ อยู่ฝั่งนี้ นี่เห็นแม่นุชด้วย นี่มีถุงมานะ มาถุงมาใส่แบบว่าเวลาเราซื้อของ ก็จะใส่ ถุงผ้านะคะ อยู่ที่นี่ก็ต้องเตรียมถุงผ้ามานะ โอเคส่องร้านนิดนึง ร้านยังไม่เปิดหรือเปิดแล้ว <laughs> นะคะ โอเค เดินกันต่อไปนะ นี่ก็เป็นร้านที่ราคาไม่แพงมากนะ เป็นร้านนี้คนเยอะ เป็นเสื้อผ้าที่ เป็นเหมือนวัยผู้ใหญ่นะคะ เพื่อนๆ วัยทำงานอะไรประมาณนี้นะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น underwear ของผู้ชายค่ะ underwear ของผู้ชาย ก็จะประมาณนี้ โอเคไปมาเดินกันต่อไปนะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะสามท่านนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องสำอางนะคะคิโกะนะคะ เป็นร้านเครื่องสำอางที่ถูกมากๆนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเทียบกับเมืองไทยมันก็จะประมาณ A1 อะไรประมาณนั้นนะ ราคาจับต้องได้จะอยู่ที่ ชิ้นหนึ่ง5 ยูโรอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรามาส่องหน้าร้านนิดนึงนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหม 5.99 อะไรประมาณนี้มีทรงมีเซ็ตให้ นะคะ แม่นุชหาไม่เห็นข้อความนะ ไม่เห็น มันไม่ค่อยขึ้นมา ไม่รู้ว่าใครพิมพ์มามั่งโอเค เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อ นี่อันนี้ก็จะเป็นจัตุรัสเมืองแล้วนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ เป็นรูปวงรีนะ ไม่วงรีมากเป็นแบบยาวๆนะคะ ประมาณนี้ เอโค ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ โบสถ์สวยไหมครั้งหน้า พาไปชมด้วยได้จ้า เดี๋ยวจะพาไปไลฟ์ ชมตามโบสถ์ให้ดูนะ เอ้ยไลฟ์คงไม่ได้สิ เพราะว่าโบสถ์แต่ละที่มันไกลกันนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะอัดคลิป มาให้ชมนะว่าโบสถ์แต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ แม่นุชก็มีเวลาเฉพาะช่วงเช้านะคะ หลังจาก 11 โมงไปแล้วเนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวไปรับเด็กๆละนะคะ ช่วงนี้ก็ โรงเรียนเปิดเทอมนะคะ ก็ต้อง standby ดูเด็กๆซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ด้วยความยินดีจ้านะ วันนี้ก็มาเดินเล่นพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ จริงๆจะถ่ายเป็นแนวขวางอะแต่ว่า ไม่รู้ยังไงมันเป็นแนวตั้งเฉยเลยก็โอเคแนวตั้งก็แนวตั้งนะ สั่นมากไหมภาพสั่นมากไหมภาพมันกระตุกไหม นัดช่วยเม้นบอกที พยายามเดินแบบว่าไม่อยากให้มันขยับมากอ่ะเดี๋ยวมันปวดหัวไง มีหลายคน complain มา <laughs> ว่าถ่ายแล้วมันภาพมันสั่นมากนะ ก็ไม่ดูไม่ไหว นะคะ นี่ก็จะเป็นบาร์นะคะ บาร์เครื่องดื่ม ประมาณนี้ อันนี้แม่นุชเดินผ่านมาใน ที่ตลาดละ ตลาดนัดแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าแม่นุชจะปิดนะคะ ปิดไลฟ์ละ ก็เดี๋ยวจะไปเดินดูของดูอะไรกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ที่ติดตามรับชมรับฟังรับนะคะ ที่ช่อง NT Life in Italy นะ ก็เป็นชีวิตของคนไทยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะ ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรนะ ก็ใช้ชีวิตแบบคนทั่วๆไปเลยนะเพื่อนๆ คอนเทนต์ที่อัดออกมาก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ ใช้ชีวิตจริงๆนะคะ ใช้ชีวิตจริงๆ ไม่ได้ ต้องมาแบบว่าทำให้ดู หรูหราไฮโซอะไรนะ ก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะ หลายๆคนก็ใช้ชีวิตแบบนี้อะนะ ซื้อของตามตลาดโน้นตลาดนัดนะคะ โอเค งั้นเอาเป็นว่าแม่นุชขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะอย่าลืม กด subscribe นะคะให้ช่อง NT Life in Italy ให้แม่นุชด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ